ไม่ยอมมัวมองแม้ฟ้า
ท่านครับ รีบพาคุณไปโรงหมอเร็วนะครับ ท่านต้องรีบไป เดี๋ยวชาวบ้านแห่กันมา จบกันแน่
ลูกข้าตายแล้ว ข้าเป็นคนฆ่าลูกเอง
ท่านครับ แต่ว่า
ไอ้จวง มึงไปซะ มึงจะได้ไม่โดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดกับกูไปด้วยไป
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เข้าไปดูข้างในเถอะ ไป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 ดูแล้ว มีใครอยู่ด้านในมีใครอยู่ด้านในเปิดประตูเปิดประตูหน่อย มีใครอยู่ด้านในเปิดประตูด้วย
ท่านครับ ท่านต้องรีบหนี เดี๋ยวใครไม่เห็นเข้าจะเป็นหลักฐานมัดตัวนะครับท่าน
มึงอะไรหนีไป ไป ไปจะตามออกไป
ท่านครับ
ถ้ามึงไม่ไป มึงก็ตายซะมึงเลือกเอา
กระผม กระผมเป็นห่วงท่านนะขอรับ
คนอย่างกู จะไม่ยอมให้ใครมาจับเข้าคุกเป็นอันขาด มึงไปซะ หรือไม่มึงก็ตายอีกคนมึงเลือกเอา
ท่าน
เปิดประตูเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
ไปดิไว้
มีผู้ร้ายอยู่ทางนี้หนึ่งคนช่วยกันจับหน่อยเร็ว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  เร็วเร็ว
ผมรักสมิตา
ฉันไม่มีวันจะยอมรับผู้หญิงบ้านนี้เป็นสะใภ้
คุณพ่อจะให้ผมแต่งงานกับลูกสาวท่านเจ้าคุณวรพันธ์ ทั้งที่คู่รักของผมคือสมิตา
ฉันเป็นพ่อ ฉันสั่งอะไรแกต้องทำตาม จำไว้
กระผมจะขอออกจากบ้าน ไม่อยู่ให้คุณพ่อย่ำยีหัวใจอีก
ถ้าแกทำอย่างนั้น ฉัน จะยิงแก แล้วก็จะยิงนันเด็กคู่รักของแกด้วย ให้ตายเหมือนหมาข้างถนน นลิน นลินคงถามพ่อใช่ไหมลูก ว่าพ่อยิงผมทำไม อภัยให้พ่อด้วยนะ พ่อจะชดใช้บาปที่พ่อทำไว้กับเจ้า
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยรอคนไปไปเฮ้ยมา เฮ้ยผู้หญิงยังไม่ตาย
คนไข้อยู่ไหน
อยู่ห้องผ่าตัดสองค่ะ ได้ยินว่าสาหัสมากค่ะเจ้า
ห้องไหนครับ
ห้องผ่าตัดสองค่ะ
เดี๋ยว นี่หรือคนไข้ที่ว่า ไปโดนอะไรมา
โดนทำร้ายร่างกายมาขอรับ และยังโดนยิงสองนัดที่ด้านหลังด้วยขอรับ
ทองไพรำ
หนูยิ้ม ไม่เป็นไรนะลูก คนเราทุกคนย่อมมีกรรมเป็นของตน เราจะทำได้ก็แค่ขออโหสิกรรมต่อกัน
แต่หนูไม่เข้าใจ หนูไม่เข้าใจเรื่องทองไพลำ
กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนอง พญานาราภิบาลได้รับกรรมที่ก่อไว้ อย่างแสนสาหัส เกินกว่าที่ใครจะคิดด้วยซ้ำ
น่าสงสารแต่พ่อนรินทร์นะสิ อาภัพเหลือเกิน อุตส่าห์ร่ำเรียนมาซะสูง ยังหนุ่มยังแน่น น่าจะเป็นกำลังของบ้านเมืองประเทศชาติ ไม่น่าจะต้องมาจบชีวิตลงด้วยความสยดสยองอเนจอนาถอย่างนี้เลยเชียว
โอ้ยสาธุ คุณหนูยิ้มเจ้าขา คุณหนูยิ้มน่ะน่าจะดีใจนะเจ้าคะที่คุณหนูยิ้มกับคุณหญิงน่ะรอดพ้นจากความเสื่อมทุกประการจากพวกนาราภิบาลมาได้เนี่ย บุญรักษาคุณหนูยิ้มกับคุณหญิงของภูลแล้วล่ะเจ้าค่ะ
ท่านผู้หญิงคุณป้าคะคุณหญิงคะ วันนี้ดิฉันตะเวนไปทั่วพระนครไปฟังคนเขาโจษจันเรื่องอื้อฉาวสนั่นเมือง เป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวน่าหวาดกลัวที่สุดในรอบปี ไม่นึกเลยว่าจะใต้ตำตอขนาดนี้
ทราบไหมครับว่าใครคือตำรวจเจ้าของคดี ก็คุณศักดิ์นี่อย่างไร ผมก็เลยพาเขามาที่นี่เพราะคุณศักดิ์จำเป็นต้องขอข้อมูลบางอย่างจากที่นี่
พวกเราจะไปให้ข้อมูลอะไรได้คะ พวกเราไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยนะคะ
กระผมจำเป็นต้องขอข้อมูลบางอย่างจากคุณสมิตาเกี่ยวกับคุณนรินทร์ ในฐานะคนรักเก่าขอรับ
พ่อศักดิ์ ความจริงพ่อศักดิ์ควรจะไปคุยกับแม่รุ่งระวีมากกว่า เขาผัวกันเมียกัน
กระผมไปมาแล้วขอรับ ทุกคน ทั้งแม่ทั้งน้องสาวเสียขวัญเป็นอย่างมากไม่สามารถให้การอะไรได้ ส่วนทองไพรำเอง ตอนนี้เป็นตายเท่ากัน ยังไม่ได้สติเหมือนกัน ส่วนคุณรุ่งระวี เธอไม่ทราบเรื่องอะไรเลย คงจะเป็นเพราะว่าแต่งงานกันได้ไม่นานโดยไม่ได้คบหากันก่อน ถ้าจะมีใครสักคนที่รู้จัก และสนิทสนมกับคุณนรินทร์ มากกว่าและนานกว่า ก็น่าจะเป็นคุณสมิตาไม่ใช่หรือครับ
มาลัยสามชายร้อยเรียง